สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction นะครับผมวันนี้เรามา Reaction ภาคต่อ
ใช่
ของ Number One For You นะครับผมก็คือ Fighting Mr. Second นะครับผมแต่ทีเนี้ยเราจะรอครบ
ใช่
2 EP ก่อน แล้วค่อยเริ่ม React นะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจ 2 EP ไปเรื่อย EP 1 EP 2 ทีนี้ก็เราเลยมาเกริ่นนำก่อนก็คือมาดูตัวอย่างของ
ใช่
Fighting Mr. Second กันก่อนนะครับว่ามันมีตัวอย่างซึ่งตอนเหมือนจะมีการเปิดคู่ใหม่ คู่ใหม่ก็คือจริงๆ คู่คุณหมอ
ที่ตอนแรกว่ามันมี flashback ตอนสมัย
เออเหมือนกับเห็นคนคนหนึ่งใช่ใช่ก็จะมีคู่ของเขามา
โรงเรียนเก่าเออ แล้วอีแก้วบินบินน่ะพี่ว่าน่าจะใช่
อ่า ใช่ก็คือจะเป็นคู่ของเขาคนนั้นมา แล้วก็คู่ของตัวเต๋ออี้ก็คือโจซืออี้กับเกาซือเตอร์
เพื่อน ใช่ไหม
ที่ก็จะเป็นที่จะเราจะได้เห็นกันในภาค2ว่าเขาจะเป็นยังไงแล้วแบบเขาจะแบ่งเป็น2ตัวอย่าง2ช่วงก็จะมีสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นการเกริ่นนำสำหรับ
อืม จะกลับมา
Fighting Mr. Second นะครับผมที่จะดูกันต่อไปนะครับผมก่อนอื่นนะใครที่เพิ่งเข้ามาตามใหม่เนี่ยเราได้
ใช่แล้ว
reaction ไปแล้วนะครับผมกับNo.1 For You นะครับผมทั้ง 6 EP ไปตามย้อนดูกันได้นะครับผมใน
ใช่แล้ว
playlist นะครับผมเดี๋ยวทิ้ง playlist ไว้ให้ด้านบนนะครับก็ไปติดตามกันได้ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยอันนี้ชื่อแฮมนะครับผมในชื่อพี่แอดนะครับผมก็ช่องเราก็จะเป็นสไตล์การ
แอร์ครับ
reaction ที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่น ก็คือว่าเราจะแบบอาจจะหยิบยกประเด็นบางอันมาพูดต่อมาถกเถียงเอาอาจจะเป็นแนว entertainment เหมือนกับว่า <coughs> มีสาระอะไรที่เราสอดแทรกได้เราสอดแทรกลงไป แล้วก็อาจจะมีบางประเด็นที่เราเอา
อือหือ
experience ของเราเข้าไป พูดเข้าไปอธิบายนะครับผมก็จะไม่ได้แบบว่า reaction อย่างเดียวมันถ้าบางคนอาจจะชอบ
อืม
reaction ก็ดู reaction ซึ่งปกติก็ยอมรับว่าไม่ใช่คน reaction ที่ชัด หรือว่าแบบตกใจหรืออะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เป็นคนที่
อืม
reaction ปกติเหมือนคนดูซีรีส์ทั่วไป แต่ก็จะเป็นเน้นใน part หลังมากกว่าในการพูดคุย ถ้าใครเข้ามาเจอกันก็สามารถไปดู part พูดคุยก็ได้นะครับผมเราชอบฟังแบบวิจารณ์หรือจะถกเถียงเพราะบางทีเราเข้าใจว่าดูมาเยอะแล้ว อาจจะดูว่าเอ้ยคุณคิดแบบไหนก็ไปดูในช่วงท้าย
ใช่ เลือกช่วงตามที่ตัวเองชอบเลยอยากดูช่วงไหน
กดช่วงได้เลยเพราะเดี๋ยวนี้มัน
อืม
skip ได้ง่าย
อืม
ผมว่าแต่ละคนทำแบบสบายๆ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe
Subscribe
ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืม subscribe นะครับ แล้วก็กระดิ่ง เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ที่เราไม่แน่ใจว่าจะออกมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องขอให้กดกระดิ่งไว้นิดนึงเผื่อว่าแจ้งเตือนจะได้เห็นกันนะครับผม
ครับ
โอเค งั้นก่อนอื่นขอขอบคุณทาง WeTV Original นะครับแล้วก็
อื ม
WeTV ที่อนุญาตให้เราทำ reaction ได้ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มเลยดีกว่ากับตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างของ Fighting Mr. Second แล้วก็สัมภาษณ์ ใน Fighting Mr. Second ภาค 2 นะครับผม
ครับ
ไปดูเลย
这么快，隔了5年就见面。
ตบหน้าสั่นมากอะ
你以为你自己能解决所有问题吗？
反对啊！
我对你已经没有意思。
那我就重新追你。
不是每件事都有机会挽回，这不是最后一次。
5年前我会让，
โอ้ย
这一次我会让苏毅跟我一起面对你。你不要期待随着时间能假戏真做回到从前。够了。
我要在他以为已经复合的时候耍了他，我要他知道让人背叛的痛苦。
ผีต้องโดนปั้มแน่เลยอ่ะ
做什么？全心相信一个人很难，高适的是第一点，但他却把我的信任踩在地上。
我再给你一次机会，你说的那个心意还是我的吗？你现在幸福吗？
จะบอกว่าเขาใส่สูทแล้วหล่อทั้งคู่เลยอ่ะ
มาก
ฉันแบบขึ้นเลยอ่ะ
อะไรขึ้น
<laughs> อารมณ์ขึ้นเลย โอ้ยน่ารักอ่ะ
ก็จริงๆคือเหมือนกับว่าเขาต้องการมาจีบให้แบบรักกันใหม่แล้วมันประชดนะจริงๆก็คือเหมือนกับจริงๆก็คือตั้งใจเหมือนประชดอ่ะเหมือนกับอีกคนนึงปฏิเสธใจแข็งเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าคือ
อืม
คนแรกเข้าใจผิดคิดว่าเขาหายไปแล้วเขาไปมีคนใหม่นู่นนี่นั่นแล้วก็ทิ้งไปไม่ยอมกลับมาสักทีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้เขาว่าชอบฉันใหม่แล้วเดี๋ยวฉันจะหักหลังเขาด้วยการทิ้งเขาเอาคืนอย่างเงี้ย
ใช่ อืม เอาคืน อืม
สุดท้ายมันแบบเล่นกับเกมหัวใจเนาะบางทีมันก็เจ็บ
แล้วเหมือนมีพ่อเข้ามาอีกอะ
แต่ว่าพ่ออาจจะไม่ค่อยขัดขวางอะไรมากมายนะดูทรงแล้วดูจากตัวอย่าง
แต่ทำไมพ่อดูเล่นใหญ่มากเลยอะไม่รู้มีอะไรอะเออ
ดูแต่เหมือนกับว่าฉากโรแมนติกออกมาเยอะมากจนรู้สึกว่าพ่อ
แล้วมีการ เหวี่ยงลงโซฟาแล้วฉันว่าหลังจากนั้นนางได้กันนางจะต้องแบบมึงอย่างนี้ใช่ไหมก็เลย
ไม่แต่ฉันว่าอาจจะไม่ได้การเพราะเหมือนกับว่าพอจะได้การเสร็จแล้วก็จะแบบเบรก
อืม
แบบขอโทษรู้สึกผิด
หล่อแบบ
ต้องเป็นอย่างนั้นชัวร์
ไม่จะเหวี่ยงลงแล้วก็ฉีกเสื้ออย่างนี้หรอ
แบบร้องไห้แล้วรู้สึกผิดเนี่ยฉันก็ดูซีรีส์เยอะ
โอ้ ไม่ไม่ฉันว่าฉันไป all the way เลยอะฉันว่านะ
อ่ะอีกคู่หนึ่งชื่อโซเจนนะครับผมก็คือ
คุณหมอ
คุณหมอ
这个宇正先生他是不是有一点？
啊！
雏鸟情结、偏执症、亚斯伯格、轻度抑郁，还有自残倾向。你想要先了解他一下。
我没病。
大学毕业的那一天，我穿上新球鞋，
你真的有够可爱。
如果是他，你就不会觉得麻烦，对不对？
我这里是空的，没有任何东西，也放不进任何东西。
一点点也不行。
为我们的青春
裴守一，
你真选。
你不要我就不要管我。
你带走我唯一写过的情书，悄悄挥别我内心最深
裴守一，祝你幸福。
ไม่รู้ดราม่าของคู่นี้เนาะเดาเรื่องไม่ออกว่าจริงๆเขามีเรื่องอะไร
เหมือนเด็กมีปัญหา
เหมือนกับเด็กเขาชอบแล้วเหรอเหมือนคนนี้เขามีไม่อยากจะชอบต่ออะไรแบบเนี้ยคือแบบเดาไม่ออก
ฉันว่าเอางี้อ่ะไม่รู้นะใช่ดู teaser แล้วฉันเดานะ
อืม
คือตอนที่เขายังเป็นครูเอ้ยเป็นอะไรหมออยู่ที่
อืมอืม
โรงเรียนแล้วตัวเนี้ยเป็นเด็กนักเรียนอ่ะเขาอาจจะมีความรู้สึกอะไรต่อกัน
อืม
แล้วพอเนี้ยมาผ่านมาจนคนนี้เรียนจบมาทำงาน
อืม
แล้วเหมือนกับเขาเลิกรักไปแล้วว่าตัวหมออ่ะ
อืม
แล้วเหมือนน้องคนเนี้ยก็เหมือน
ค่อยกลับมาวนเวียน
แต่ใน condition ที่เขามีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เมื่อกี้พูดไปอ่ะแล้วมันเหมือนต้องเริ่มต้นกันใหม่อีกคนนึงก็เหมือนอ่อนแอเหลือเกินฉันต้องการเธอแต่อีกคนนึงก็เหมือนตัดใจแล้วฉันไม่ต้องการเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่ะไม่รู้ต้องรอดูแต่คิดว่าเป็นคู่รองคงไม่รู้เขาจะเล่าเรื่องเด่นถ้าเป็นแบบเป็นสองคู่ป่ะนะ
โอ้ ทำไมมันดูแบบ part นี้มันดูหนักจังเลยอะ
เพราะขนาดเอาตัวอย่างมาขนาดนี้เหมือนเอาชูสองคู่เลยอะ
ใช่แต่ part นี้มันดูหนักมากเลยนะไม่เหมือน part แรกเลยนะ Bubble for You เลยอะ
อ้าว Fighting Number One for you นี่คือ Number One for you Fighting นี่ต้อง Fighting ชื่อเปิดมาแบบ Fighting
โอ้ คือเอาจริงถามว่ามันดีไหมมันค่อนข้างแบบเหมือนพลิกอะทำให้ซีรีส์เรื่องเดิมแต่เส้นเรื่องมันใหม่แล้วมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมันก็ต้องมีความเข้มข้นของการใช้ชีวิตมากขึ้นแหละ
มันก็ต้องเอาชีวิตจริงมาพูดอะแหละว่าแบบเวลาการทำงานต่างๆความเข้มข้นของสถานการณ์ต่างๆมันมากขึ้นมันไม่ใช่เหมือนเด็กๆมันไม่ต้อง
อืม อืมความซับซ้อนของความเป็นผู้ใหญ่อะเนาะ
ไม่ได้คิดน้อยแบบเด็กๆแล้วมันต้องมีความคิดเยอะมีหลาย
เออ
layer มากขึ้นจะเล่นยังไงมันก็ทำให้นักแสดงดูเก่งขึ้นด้วยนะ
อืม อืม
มันเหมือนกับเล่นเป็นเด็กอยู่ดีก็ turn ต้องเล่นเป็นคนโตเลย
เหมือนคนละคนไปเลยอะ
ถ้าใส่สูททุกอย่างก็เปลี่ยน
แล้วลมณ์ฉันก็ขึ้นด้วย
<laughs> ดูสัมภาษณ์เผื่อจะเจอรู้เรื่องราวเขามากขึ้น
โอ้ยฉันอยากเป็นเมียหมอมากเลยอ่ะ
我对于
คู่แรกก่อนคู่หมอ
性别这件事情本来就没有那么，非得要异性在一起或是怎么样。对，我觉得都是在讲爱情，那就是爱情本身，然后人对于人，个体对于个体。
我觉得任何的爱情跟感情它是一样的，因为喜欢一个人就喜欢一个人，他其实我觉得对我来讲是不分年龄跟性别的。那只有爱它是超越一切的，所以我觉得不会有男男男女或是女女的这种比较性别的那种看法，而是单纯就是只讲爱情跟感情这块而已。
อืม
最早是用肢体先去揣摩，
เนี่ยมันมีฉากเหมือนกับตอนเด็กๆเนาะที่เอายื่นแก้ว
因为
อืม
ให้
这个角色的肢体跟他的心理状态，其实算是在这个剧本里面比较特别的一个
นี่ดูวิธีการนั่งเขาเหมือนเด็กมีความ
类型，对，所以先从
มีปัญหา
เป็นหาทางด้านจิตใจอ่ะ
外形去改变嘛，然后也有跟监制啊、导演啊、编剧啊，他们都聊一下，所以后来又找到一个最适合的形体。对，所以我觉得从外面跟
เนี่ยเป็นแบบ
里面共同去
จับแก้วกันเดินอย่างเงี้ย
捏塑。
ดูดิ
วิธีการนั่งคุกเข่ากอดเข่าอ่ะ
อืม
可能很多的情绪或是很多的表达，他往往其实不是内心可能所想，就是他所表现出来的可能就不是他内心的感受。在开拍之前，可能把自己关起来，就是开始阻绝各种，可能人家讲的笑话是人家生气或是怎么样，我就是把自己关起来，去感受这种对任何事情都没有任何的反应或情绪，让我好进入到这个角色里面。
อืม
在戏里面就会有看到守一有两个面向，第一个就是跟世德，你可以看到守一是很自在的，因为一个非常熟的人嘛。那另一个面向就是他戴着面具去面对真轩。
อืม อืม
就我觉得你
อืม
เล่นเหมือนสองบท character เหมือนกับเวลาเจอคนอื่นที่เรารู้สึกว่าต้องใส่หน้ากากหาเขาก่อน
真的是有点壮。
<laughs> ล้ำจริงๆ พี่ก็ชอบจ้ะ
就我很喜欢他的
สเปคพี่เลยล่ะค่ะ
坚持，然后，他对于爱情的执着，因为可能生命中唯一得到温暖的地方，就是在这个人身上，所以
อืม
希望你可以一直坚持下去。
哎，不好意思，那天撞了你的胸部，蛮痛的。虽然你告诉我你不痛，但我觉得还是有点过意不去，因为我的角色一直在对你做出各种动手动脚的行为，对，但是都是角色的错，不是我的错。
我觉得之前他给我感觉他就是一个，很亲切的一个弟弟，然后在表演的时候，
อืม
可以感受到他的关怀。
เมื่อกี้บอกตัวละครคราวนี้บอกนักแสดง
อืม
那希望他未来在表演方面，他可以一直保持下去。那也希望他未来可以，在戏剧方面可以有更好的发展。Hello，大家好，我是张睿家，我在永远的第一名跟第二名的逆袭中饰演萧一裴守一。希望播映的时候，你们会爱上裴守一。
Hello，大家好，我是史之田，我在《We Best Love》里面饰演的角色是于真轩。那想跟你们说，希望你们都喜欢这个戏剧，希望你们都喜欢于真轩，那也希望你们都喜欢我。拜拜。
อ่า สือชื่อเทียน ก็ประมาณนี้ก็พอจะเห็นเรื่องราวมากขึ้นว่าจริงๆแล้วจะแบบว่าน่าจะมีคนนี้จะมีปัญหาเหมือนที่บอกมีปัญหาทางจิตอะไรบางอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องมาเจอคุณหมอแล้วคุณหมอก็ช่วยไว้ในตอนเด็กๆมั้งแล้วก็น่าจะมีปัญหาเหมือนที่แบบน่าจะเป็นเรื่องที่แบบเดาจะไปได้
อืม
แต่ก็เห็นเนาะว่าสองคนนี้เวลาการแสดงมันไม่ได้ง่ายเลยเนาะเขาพูดถึงความยากอะไรเงี้ย
อืม เอาเป็นว่าคนที่เป็นตัวเด็กอะ character คือแบบชัดมากเออแล้วคือความรู้สึกว่าการที่เล่นเหมือนคนปกติอะมันเหมือนกับใกล้ตัวแต่พอมันเป็นไม่ปกติพี่ว่าอย่างเงี้ยมันแบบมันมีความต้องเข้าใจจะต้องแสดงสีหน้ายังไงกังวลยังไงไม่ปลอดภัยหรือไม่ไว้ใจใครมันต้องแสดงออกมาให้มันแบบลำบากกันนะมันยากอะ
ซับซ้อนด้วย เขาก็บอกเขายากมากในการที่จะทำเนาะส่วนของตัวรุ่นพี่คุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีความยากในการที่เขาต้องแบบเล่นเป็นสองอารมณ์เล่นเหมือนกับคนใส่หน้ากากเหมือนกับคนที่แบบ
อืม อืม
ใส่หน้ากากไปคุยกับอีกคนนึง
มันเหมือนคนสองบุคลิกอะ
พูดแบบนึงแต่ใจคิดอีกแบบนึงอย่างเงี้ยก็จะยากนิดนึงซึ่งส่วนใหญ่พวกเนี้ยการแสดงแบบเนี้ยมันจะต้องพูดอย่างนึงคิดแบบนึงอ่ะส่วนใหญ่คนดูอ่ะ
อืม
คือมันคือเวลาไปฟังการแสดงมามันยากที่ไหนไหมเวลาเราพูดแบบนึงคิดแบบนึงอ่ะถ้าเป็นคนทั่วไปจริงๆอ่ะเวลาพี่พูดแบบนึงคิดอีกแบบนึงอ่ะ
อืม
เราจะดูไม่ออกเลยว่าเขาคิดอะไรถ้าเขาเป็นคนที่เนียนมากนะเราจะดูไม่ออก
คือพูดง่ายๆก็คือเฟกเก่งอะ
เฟกเก่งเราจะดูไม่ออกเลยว่าจริงๆเขาคิดอะไรอยู่แต่พอเวลาในฉากการแสดงอ่ะ
มันทำแบบนั้นไม่ได้ไง
มันทำได้สองแบบคือคุณต้องการให้คนดูไม่รู้เลยว่าคนเนี้ยคิดอะไรอยู่จริงๆหรือคุณต้องการให้คนดูอ่ะรู้ว่า ฉันรู้นะในใจแกไม่ได้คิดแบบนั้นแต่แกพูดแบบนั้นมันเลยยากความสองแบบนะคือถ้าพี่ต้องการแสดงให้คนดูอ่ะรู้ออกอ่ะตาพี่อ่ะจะต้องแสดงออกมาว่าในใจคิดอะไรแต่จริงๆพูดออกไปอ่ะไม่คิดซึ่งมันทำให้การแสดงมันยากขึ้นไปอีกถ้าสมมติเราพูดเป็นเหมือนกับพูดเรื่องไม่จริงไปเลยอ่ะเวลาสมมติพี่ถึงเวลาการแสดงเนาะเราพูดเรื่องไม่จริงใส่เข้าไปเลยอ่ะแล้วตาก็แบบก็เป็นเรื่องโกหกไปเลยอ่ะมันก็จะดูง่ายไงคนดูก็ดูว่า
อืม อืม
ก็คือ
แล้วก็ใช่ไง
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ฉันจับได้แล้วว่าแกคิดยังไงอยู่
แต่คือให้จับได้เนี่ยคนดูต้องสังเกตจากดวงตาอย่างเงี้ยมันยากมากเลยอ่ะ
เอาไม่หรอกถ้ามองอย่างนี้ถ้าเป็นซีรีส์บางเรื่องที่มันไม่มีมิติมากนะเล่าแบบความรู้สึกอ่ะมันอาจจะแบบ โกหกแบบพูดอย่างหนึ่งแสดงออกอย่างหนึ่งแล้วก็สายตามันออกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นหนังสืบสวนสอบสวนนะมันต้องไม่เฉลยตั้งแต่ตอนแรก
มันต้องดูว่าแนวหนังไหนแต่เขาบอกว่าแนวหนังแบบอย่างเงี้ยมันยากตรงที่ว่า
เออ อืม
คือต้องเล่นประคองสายตาให้เหมือนกับว่าเขาต้องคิดมาก่อนแล้วไงว่าใจฉันน่ะใจฉันคิดแบบนี้ใจฉันคิดแบบนี้มาตลอดเลยแต่ฉันต้องพูดออกไปในอีกแบบหนึ่งแล้วตามถึงจะออกมาแบบเอ้ยฉันยังคิดอีกแบบนึงอยู่มันเพื่อคนดูจะได้โฟกัสมาแล้วเห็นว่าเอ้ยคุณคิดไม่เหมือนกับที่คุณพูดมันเป็นอะไรที่ยากไม่รู้
อยากให้คน อืม ใช่ ใช่ บางอย่างมันคือเล่นอารมณ์เนอะดราม่ามันต้องให้ชัดแต่ถ้าเล่นสืบสวนสอบสวนมันต้องเป็นความลับปิดไว้ก่อนไงมันก็แล้วแต่
สืบสวนมันจะไปยากตอนแบบ moment ที่ต้องมาเชือดเฉือนกันแต่มันไม่ได้มันอาจจะแบบฉากที่โกหกมันจะไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
มันไม่เหมือนกันไง อันนี้เป็นความยากเผื่อใครเผื่อว่าแบบเห็นแล้วแบบมันไม่ง่ายมันศิลปะ
คือมันศิลปะนะ แล้วบางคนมันไม่ใช่แบบว่าใครทำได้ทุกคนอ่ะอืม
ไม่ใช่คนทั่วไปจะเล่นได้ เขาถึงบอกบางคนแบบมีพรสวรรค์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาบอกคนมีพรสวรรค์กับพรแสวงมันเท่ากัน
อืม
อยู่ที่ว่าต้องขยันขนาดไหนฝึกพัฒนาขนาดไหน
พัฒนาตลอดเวลา อืม
โอเคครับ ก็นี่ก็ประมาณเกริ่นนำของ Fighting Mr. Second นะครับผมก็เดี๋ยวพอมา EP 1 EP 2 อ่ะออกมาครบแล้ว เดี๋ยวจะเริ่ม React นะครับ EP 1 EP 2 ก็ฝากติดตามด้วยกับ
ใช่ครับ
Fighting Mr. Second นะครับผมก็
น่าดูมาก
ชอบ แล้วก็ถ้าใครนะครับเข้ามาติดตามกันนะครับ
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง ATHCHANNEL นะครับผม แล้วก็ติดตามได้4ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับผม
ครับ
แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ เผื่อว่าเวลามีแบบบอกตารางออกไปอ่ะจะได้รู้ว่าจะออน่วันไหนอะไรวันไหนนะครับผมจะได้เห็นพร้อมๆกันนะ
ใช
โอเคครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย